สวัสดีค่ะเพื่อนๆ SPECPHONE ที วี ทุกคน เรียกได้ว่าเป็นกระแสที่แรงอย่างมากจริงๆค่ะ กับ Samsung Galaxy Note ห้า หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีทั้งภาพหลุด ราคาขายรวมไปถึงวันวางจำหน่ายในประเทศไทย หลุดออกมาให้ได้เห็นโดยตลอด และนี่ก็คือสเปค รายละเอียด และราคาอย่างเป็นทางการของ Samsung Galaxy Note ห้า ที่จะวางขายในประเทศไทยค่ะ โดย Samsung Galaxy Note ห้า นั้นจะมีการเพิ่มแรมเป็น สี่ กิกะไบต์ เพื่อรองรับการทำงานแบบ Multitasking และจุดที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยก็คือกล้องค่ะ ที่จะมีการใส่ฟีเจอร์ใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็น Steady Video ที่สามารถกันภาพสั่น และยังมีจุดที่สามารถจับใบหน้าเวลาเซลฟี่ เพื่อให้ได้ภาพที่สวยลงตัวมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม Video Collage ฟีเจอร์ตัดต่อวิดีโอหลายๆช่องในวิดีโอเดียวกัน และ Blurred Photo ค่ะ ที่ช่วยลดการเบลอของภาพเคลื่อนไหว นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มคุณภาพเสียงแบบ ยู เอช คิว ที่สามารถฟังผ่านบลูทูธได้อีกด้วยสำหรับดีไซน์โดยรวมของ Samsung Galaxy Note ห้า นั้น จะมีความคล้ายกับ Galaxy เอส หก เป็นอย่างมากค่ะ แต่จะมีการปรับปรุงให้สวยงามและหรูหรามากยิ่งขึ้นกว่าเดิม จัดเป็นตระกูลโน้ตที่ฉีกไปจากรุ่นก่อนๆพอสมควร และแน่นอนค่ะว่า Key Feature ก็ยังชูจุดเด่นในเรื่องของสมาร์ทโฟนที่มาพร้อมกับปากกาคู่ใจอย่าง S Pen แต่สิ่งที่น่าประทับใจมากที่สุดก็คือ S Pen สามารถเด้งเองได้ด้วยการกด ไม่จำเป็นจะต้องคอยแงะปากกาแบบรุ่นก่อนๆแต่อย่างใด โดย Samsung Galaxy Note ห้า นั้นจะมีให้เลือกสรรถึง สี่ สีด้วยกันค่ะ นั่นก็คือสีดำ สีขาวมุก สีทอง และสีใหม่อย่างสีเงินนั่นเองสำหรับราคาขายในไทยนั้นก็จะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท เท่ากับราคาเปิดตัวของ Samsung Galaxy Note สี่ พร้อมวางจำหน่ายผ่านทาง Samsung Brand Shop ในวันที่ สิบห้า สิงหาคม และวางจำหน่ายตามหน้าร้านมือถืออื่นๆทั่วไป ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่จะถึงนี้ค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจอยากอ่านสเปคเพิ่มเติมของ Samsung Galaxy Note ห้า แบบละเอียดยิบ ทางทีมงานก็ได้แนบลิงก์ด้านล่างเอาไว้ให้คุณผู้ชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ Channel ของเรา สวัสดีค่ะ